PTTGC นะมีการประชุมนักวิเคราะห์นะครับผู้บริหารเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงข้อมูลที่เกี่ยวกับแนวโน้มปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแต่ก็จะมีพูดแตะนิดนึงในส่วนของไตรมาสที่สี่นะครับซึ่งในไตรมาสที่สี่เนี่ยเอ่อเราจะเจอเรื่องลบ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวกับการรื้อถอนโรงงานนะเวนคอเร็กกับ พี ที ที อาซาฮีถ้าพอจำกันได้ไตรมาสที่สามเนี่ย PTTGC ตั้งด้อยค่าก้อนใหญ่กับ สองหมื่น ล้านไปแล้วนะประมาณประมาณหมื่นแปดพัน
ครับ
อ่ะกลมๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้อยค่ามันตั้งไปหมดแล้วแต่ว่าถึงเวลาจริงๆเนี่ยเขามีการตัดสินใจว่าจะหยุดดำเนินการนะครับซึ่งการหยุดดำเนินการเนี่ยต้องมีการรื้อถอนโรงงาน แล้วต้องมีการเขาเรียกว่าเก็บตัวสารปิโตรเคมีทำความสะอาดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะมันเป็นสารเคมีอันตรายนะค่าใช้จ่ายตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
ทำเหมือนว่าประเมินไว้ค่อนข้างสูงเพราะว่าทาง ผู้ร่วมลงทุนอย่างอาซาฮีในญี่ปุ่นนะครับเขาค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องความปลอดภัยนะเขาก็ใส่งบเต็มที่เลยเพื่อดูแลความปลอดภัยและความสะอาดตรงนี้นะทำให้มีค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงกว่าที่เราประเมินไว้แต่เดิมเรามองว่าพันล้าน อันนี้ออกมาน่าจะ สามถึงสี่พัน ล้านนะเพราะฉะนั้นก็จะมีมากกว่าที่เราประเมินสัก สามพัน ล้านนั่นแหละกลมๆนะครับ
ครับ
ถ้าตีเป็นต่อหุ้นเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด บาทต่อหุ้นนะราคาหุ้นเนี่ยเรามองว่าอาจจะเอฟเฟกต์ได้บ้างนะครับ ในส่วนของ outlook บ้างนะเมื่อกี้คือภาพลบที่ที่ทำให้เรามอง slightly negative ต่อที่ประชุมก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าคาดแต่ภาพบวกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ฟื้นตัวเนี่ยภาพนี้ยังเป็นไปตามทิศทางที่เรามองไว้อยู่นะครับ
ครับ
ตัวโอเลฟินซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของ จี ซี เนี่ย ปกติตอนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย feedstock ของเขาที่มาจากขาอีเทนหรือก๊าซเนี่ยมันน้อยเพราะว่าตัวเอราวัณเองก็ยังผลิตเต็มที่ไม่เต็มปีนะครับแล้วก็มีผลกระทบของ single pool gas price ทำให้ตัวปตทเนี่ยไม่ไม่ได้ run เยอะนะไม่ได้ส่งอีเทนมาเยอะนะครับตอนนี้เองเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ตัวเอราวัณเนี่ยผลิตเยอะขึ้นแล้วนะครับแล้วเขาจะมีการเจรจากับปตทในไตรมาสที่สี่นี้ในการปรับสูตรราคาซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ปตทเนี่ย run ตัวโรงแยกแก๊สเยอะขึ้นนะครับแล้วทำให้ปริมาณอีเทนสูงขึ้น ทำไมอีเทนสูงขึ้นถึงดีเพราะว่า ปกติต้นทุนก๊าซอีเทนเนี่ยมันจะได้เปรียบแนฟท่าประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เหรียญต่อตันอันนี้ก็คูณได้ตรงๆเลยว่า feed ที่เยอะขึ้นประมาณสัก สามแสน ตันต่อปีเนี่ยก็ได้ผลกระทบขึ้นมาเนี่ยหลายพันล้านนะครับที่เป็นเชิงบวกนะ อ่าอันนี้ก็ in line กับมุมมองที่เรามีอยู่นะครับส่วนอีกอันนึงคือ Allnex นะครับปริมาณขายก็โตตามการฟื้นของยุโรปนะครับรวมถึงเขามีการขยายกำลังการผลิตในอินเดียด้วยนะครับก็จะเข้ามาหนุนนะสุดอันสุดท้ายคือขาของค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อกี้ที่เป็นขาลบเนี่ย พี ที อาซาฮีนะครับเวนคอเร็กที่ปิดตัวไปเนี่ย คาดว่าค่าใช้จ่ายคงที่มันจะน้อยลงนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะทำให้กำไรฟื้นขึ้นจากขาค่าใช้จ่ายที่น้อยลงนี้ด้วย อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดจากในที่ประชุมนะครับ ซึ่งเราก็มอง slightly negative ในประเด็นของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเซอร์ไพรส์หน่อย แต่ว่า outlook สองพันยี่สิบห้า ที่ฟื้นเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงคำแนะนำ trading buy นะครับที่ target price สามสิบ บาท ก็มองว่าไตรมาสสามเนี่ยเป็นจุด bottom ไปแล้วนะครับไม่ไม่ได้เปลี่ยน outlook ตรงนี้ไตรมาสสี่ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะกว่าที่คาด แต่ก็ยังฟื้น Q on Q อยู่ดีนะครับเพราะไตรมาสสามมันหนักมากจริงๆนะปี สองพันยี่สิบห้า ก็ฟื้นตัวต่อนะครับ
ครับ อ่า ถามอังแบบนี้นะครับว่าเหมือนไตรมาสสี่คุณอังไปพูดถึงเรื่อง Extra เยอะพอสมควรนะครับ ในแง่เทรนด์ของธุรกิจหลักถ้าเรามองไตรมาสสี่เนี่ยเอ่อ non profit มันควรจะดีขึ้นจากไตรมาสสามไหมหรือว่ายัง ทรงๆอยู่เราต้องไปคาดหวังปีหน้าครับ
ครับ ได้ได้โทษทีอ่าโอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้ไฮไลท์ได้ครับ ไตรมาสที่สี่เนี่ย ถ้ามาดูกันที่ Core Operation เนี่ย ข้อแรกที่ดีขึ้นเลยคือ Stock Loss มันน้อยลงนะครับ นักลงทุนอาจจะสงสัยว่าราคาน้ำมันดิบตอนนี้มันไม่ค่อยดีใช่ครับไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าเทียบกับตอนไตรมาสสามที่มันเหวี่ยงลง ในช่วงปลายงวดเนี่ยเป็นสิบเหรียญเนี่ย ต้องบอกว่าไตรมาสสี่ถึงแม้จะยังราคาน้ำมันดิบจะยังไม่ดีนะ แต่มันก็ไม่ได้ลงแรงเท่านะครับ เพราะฉะนั้น Stock Loss เนี่ยมันจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ เหมือนตอนไตรมาสสามนะตรงนี้ก็จะทำให้มันดีขึ้นและข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
อีกข้อหนึ่งคือเรื่องของเอ่อตัวค่าการกลั่นนะคือพอดี Core Operation ไตรมาสสี่มันจะมาจากขาโรงกลั่นเป็นหลัก เพราะตอนไตรมาสสามตัวฉุดหนักๆก็คือโรงกลั่นด้วยเราเลยไฮไลท์เรื่องโรงกลั่นนะครับ
ครับ
ไตรมาสสี่เองค่าการกลั่นก็ฟื้นตัวนะครับ เพราะว่าตัว Middle Distillate เนี่ยเข้าสู่ช่วง High Season นะครับ ตอนนี้เอ่อ Q to date เนี่ยค่าการกลั่นขึ้นมา สี่ เหรียญกว่าแล้วก็เพิ่มขึ้น สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนุนในภาพของไตรมาสที่สี่ของ Core Operation ครับปิโตรเคมีมันเข้าสู่ low season ของบาง chain มัน offset กันไปมาเลยเป็นแค่ flat นะครับไม่ไม่ได้เป็นตัวเด่นในไตรมาสที่สี่ก็ประมาณนี้ครับ
ครับก็ชัดเจนนะครับว่าจริงๆปตท จี ซี ก็คาดหวังการฟื้นตัวได้ตั้งแต่ไตรมาสสี่นะครับก็เอ่อคีย์หลักที่ตลาดดูอาจจะเป็นตัวเคมีอาจจะไม่ได้เด่นมากนะแต่ว่าอย่าลืมในขาของโรงกลั่นนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อแรงขับเคลื่อนนะครับทีนี้มัน จริงๆตัวเลือกดูในฝั่งของปิโตรเคมีเนี่ยมีหลากหลายบริษัทเหมือนกันครับบังไม่ว่าจะเป็น ไอ วี แอล นะครับปูนใหญ่ก็ลงต่อเนื่องเลยรวมรวมถึง จี ซี นี่แหละนะครับถ้าต้องเลือกนะต้องเลือกสักตัวหนึ่งใน sector เนี่ยคุณอังแนะนำนักลงทุนเป็นตัวไหนดีครับ
ครับขอขออนุญาตพูดเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือเทียบระหว่างตัวก่อน ถ้าถ้ามองว่าคนที่ clean ที่สุดแล้วก็คือ ไอ วี แอล นะครับเขาด้อยค่าทุกอย่างไปหมดแล้ว
ครับ
อยู่ในขาของค่าใช้จ่ายคงที่ที่ลดลงแล้ว ตัวเม็ด พี อี ที ที่เป็น product หลักของเขาเอง จีนก็ลดการผลิตไปเยอะทำให้ supply มัน ไม่ไม่ได้ over supply หนักเท่าพวกโอเลฟินนะครับเอ่อรองลงมาก็จะเป็น จี ซี นะครับ ไอ เอส ปูนใหญ่เนี่ยโดนเรื่องของลองซอนค่าใช้จ่ายคงที่ถ่วงอยู่นะครับก็จะเป็นเบอร์สามส่วนเบอร์สุดท้ายคือ ไอ อาร์ พี ซี อันนี้คือภาพของของรายบริษัทก่อนนะแต่ภาพ macro ต้องเรียนตามตรงว่า uncertainty มันมีในเรื่องของสงครามการค้านะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องของ risk เป็นเรื่องของความเสี่ยงว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์สุดท้ายแล้วทู่ซี้ใช้มาตรการที่รุนแรงนะทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกมันเกิดการชะงักงานเนี่ยแน่นอนว่า spread ปิโตรเคมีการฟื้นตัวก็จะช้าไปด้วยนะครับก็ก็ก็ต้องจับตาตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับ
ครับผมก็ชัดเจนนะครับสำหรับวิวของอุตสาหกรรมนะครับที่คุณอังให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะท่านไหนได้มุมมองดีๆจากคุณอังนะหรือมีโอกาสดูในรายการ Stock You Know นะครับคุณอังเนี่ยเทปแรกเลยนะครับกด A เป็นกำลังใจให้คุณอังได้นะครับก็วันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆ